เอ้ยเบิ่งอีพอด ใส่เบ็ดเพียกนี่พี่น้องอันนี้เบ็ดเพียกได้พี่น้องนะเบ็ดเพียก มาเบิ่งอันนี้ เป็นตะมันเลยให้พี่น้อง ป่านนี้มีแต่แมวงามครับ เอ้ยบ่เป็นเสียลอยคนหยามน้ำเตี้ยๆฮะนี่เหรอ นี่ แต่ป่านนี้แม่พ่อดีๆแหละครับพ่อต้มจีมคมนะครับนี่พุ่น โอ้ พุ่นใส่อยู่กลางทงกลางน้ำพี่น้อง ใส่ไว้กลางๆน้ำก็พอเพียงแอวแหละครับพอใส่ดีล่ะ ป่ามันบกขึ้นฟัง ป่านี้เนี่ยมันสิหากินทั้งโน่นน้ำหยาน้ำหยังครับ โอ้เป็นตะมันครับ ไปเบิ่งเบ็ดเฮาต่อไปครับ สวัสดีครับ พี่น้อง วัดมาใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ยครับถึงประตูเล่น พาพี่น้องมา มาใส่ใส่แล้วบ่ได้มายามอยู่ดอกพี่น้อง ใส่แล้วที่มาเลยมาขึ้นฝนตกครับ พาพี่น้องมาเบิ่งยามมันเช้า อยู่หลังคู่พี่น้อง หลุดมึงหลังแหลงกันครับ นี่ถางเอาพี่น้องครับมันหก กลางคืนกับโอกาสมายามย่านพี่น้องเพราะว่ามัน หกเลยหายครับ โอ้โหแล้วพี่น้อง โอ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปลาคอครับนี่ <laughs> ตัวแรกพี่น้อง แหกแล้วครับแหกแล้ว เป็นหลังคู่เป็นหลังคู่ ไปหนีบ่ได้อยู่ไกลน้ำพี่น้อง ไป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  มาหลังคู่ครับ นี่ ตัวแรกพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับ ใส่บ้านใส่ไว้ ฝนตกลิ้นครับก็เลยมาใส่ไว้ล่องเบิ้งครับ ใส่ถิ่มไว้กัน เลยบ่ได้มายามครับตัวแรกพี่น้อง ปลาคอครับ ปลาช่อนปลาช่อน หนึ่งแต้มพี่น้อง เสียไปนี่แหละครับขึ้นมายังเอา ไปไปเบิ่งกันนี่ครับ ยางทั้งลาวไปพี่น้องต้องหลักขึ้นหลังคู่ครับ พอมันหกพี่น้องไม่ต้องเป็นปลาเป็นปลาครับ หมุนเลยใส่กันเลยถังเป็นหุ้งลงไปเอาครับ ครับเป็นหุ้งสว่างเลยพี่น้องเอ้ยครับ หุ่นอยู่เลิกผลครับ ลงไปเบ็ดก่อนพี่น้อง ก็ถือเจ้าดอกพี่น้องแล้วนี่ครับ เบิ่งไปเลยครับ เดี๋ยวมาเติมกันเดี๋ยวป่ะ ยุกเลิกของพี่น้องเอ้ยครับ ใส่เบ็ดน้ำหนองดีอย่างหนึ่งพี่น้องบ่มีแนวของครับ ไป ไปเบิ่งอีกพี่น้อง หลุดกันไปครับ หมกลูกใส่ในถังหูไปสวอครับ โอ้หลังนี้ก็บ่ถือครับ โอ้ยมื่นตัวเนาะ โอ้ย ดีดของเบ็ดของ ฮัดมาตลอด ไปไปเรื่อยๆครับ หลุนกันไปเรื่อย ทางล่างหกพี่น้อง ไปจ่อหูลงไปใส่เอาครับ หกเป็นตะยานนี่ให้ อีกหลังหนึ่งเยอะเลยพี่น้อง ฮะ ลุ้นกันไปเรื่อยครับ ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ย ไม่ตัวปลาเนี่ย โอ้ โห ตัวปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปลากินเบ็ดครับ ปลาคอหน่อย ปลาลอกควากครับ มันก็ออกจากแม่ เอาคือเขาเหรอครับตัวหน่อยก็ติดเบ็ดเงียบ ไปเรื่อยๆครับ หลุนกันไป บ่ใส่หลายหรอกว่าใส่คำใส่ ยี่สิบผู้หลังล่ะพี่น้อง โอ้เด็กหลังหนึ่งครับ เอา ต้องเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ ยำฮอดนี่แหละพี่น้อง ผลที่พอหนึ่งใส่เบ็ดเพียกพี่น้อง หมันอยู่ปะนะ <laughs> วันนี้หน่อยครับสำปลาเมื่อละครับ ไปเบิ่งของห้องไปที่ไหนครับ พี่น้องเอ้ยตัวหนึ่งครับ ปอดปอดด้วยกันครับ ครับนี่แหละพี่น้องปลาคอนใหม่ครับ ตัวใหญ่หรอพี่น้องตามตัวป้นครับ เนี่ยตัวปลาครับ เบื้องอรวดปลาปีนี่ครับปลาแรงปลาแห้งพี่น้อง น้องปีกายมันบกครับ มันก็มีน้ำมากับปลากับบ่หลายครับมันก็เลี้ยงแน่ตัวใดไข่ครับ ตัวใดบ่กับบ่ บ่กับบ่เพราะปะเนี่ยครับ ปลาเราควัก เอา หลุดเอาหลุดอีหลี เอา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  เอา โอ้ยตัวปลาพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนเรื่องให้ครับ เบิ้งเนี่ย กำหัวเป็นหางเลยพี่น้อง เอา เหลือสองสามหลังครับ ไปเบิ้งกัน อีกหลังหนึ่งครับ เบิ้งอีกเหลืออีกสองหลังพี่น้อง รุ่นอีกสองหลังกันครับ เพลงไหน นี่คือบ่คือมือนี่ครับ ธรรมดาละพี่น้องเอ้ยมือหมันมือบ่ครับ มือนี่ใส่หนอง ใส่หนองมาค่อยหมันนะพี่น้องเลยทีละตัวสองตัวละครับ เอาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยเบิ่งตัวปลาเนี่ย รุ่นเดียวกันครับ ลูกแม่เดียวกันเหรอครับ นี่ ไปหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายก็บ่ถึงกับพี่น้อง หาการหาอยู่หากินมือหมันมือบ่ล่ะครับ เป็นได้ได้พี่น้องเอ้ย ต้องทำใจละ เห็นหมันเสมอมันก็เป็นไปบ่ได้ละครับ แต่ว่าไปใส่ทั้งหน้าอายกับใครอยู่พี่น้อง พอทั้งนั้นเป็นหน้าหอมเดียวเป็นหน้าไฮเดียวเรียกกันขึ้นไปครับ ป่ามันก็ไม่ได้แตกขึ้นไปทั้งข้างบน มันก็จะอยู่จะห้องกลางครับ ใส่บ่ได้ก็ได้มันบ่เหลือครับ ตัวน้องนี่มันกว้างพี่น้อง เอามันกว้าง ก็เลยหากินมันบ่ทันได้ถอนครับ ป่าก็มีพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ ผู้ใส่เบ็ดเปียกถือปลานิ่นไปนะ ปลานิ่นหน่อยพ่อเดือดๆพี่น้อง พ่อต้มขี้ของผมหรอปะนะครับ กำลังกูดมาอยู่ครับ มึงตัวปลานี่พี่น้อง <laughs> ติเหลือใจบ่ ตัวน้อยท่านบ่ตายก็จ้องแต่ใส่เงียบแล้วพี่น้องเฮ็ดเงียบๆครับ มึงตัวปลา ซ้ำนี่แหละครับ ถ้ามันตายเขาก็จะไปแพร่ไว้ทำมกครับ เหยียบไว้ ตากแดดไว้เนาะ ถ้าบ่ตายเขาก็จะเทศเงียบๆครับ พอเงียบๆปัญหายากพี่น้อง สี่ตัวครับ <laughs> ตัวตรงกับมูตัวหนึ่งพี่น้องครับ ตัวละแกงเหรอครับ ตัวน้อยกับสามตัวที่ตัวป้นพี่น้องครับ ถือว่า บ่ขาดแรงขาดง่ายครับผมพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับพอได้หาเมื่อได้บ่ได้หากับบ่ได้กินพี่น้องกินไก่กินเนื้ออื่นครับ แล้วมื้อนี้ก็มาใส่เบ็ดใส่ทางพี่น้องพี่น้องน้องแมวกะ ถือว่าบ่บ่บินพี่น้องก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เนี่ยลอยล่องเบิ่งพะนะ ลอยก็ลอยต้มซื้อเลยพี่น้องเอ้ยครับ เบ็ดก็เตรียมอย่างนี้ก็จะย่างกู้เบ็ดขึ้นแล้วพี่น้องพอเบ็ด กู้มันเรามาเสียไปหลังคู่ครับเดี๋ยวย่างเก็บขึ้นมาที่นี่ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ให้กำลังแรงใจ ทางช่องหากินถิ่นฐานห้องช่องปั้นสารถิ่นฐานมันเกิดแล้วครับ หาอยู่หากินไม่เสียแล้วพี่น้องครับ มือใดมือบอเนาะพี่น้องเนาะ ว่านไปกินเห็ดมือนี้ไปอีกแล้วพี่น้องแม่บ้านครับขึ้นโคกอีกแล้ว ฝนตกลิ้นแซงแซงแซงขึ้นก็แล้วครับหากินไป เอา มือสอบพอไหมเนาะพี่น้องเนาะรับมือนี้สวัสดีครับ